MIUMIN
MIUMIN Channel ค่ะ
Channel ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่เขาสวนกวาง
ไหนคะ
ลืมมองว่ามีทางลง
ใช่ไหม
สวนสัตว์นะคะ น้องเมียนเราไปดูอะไรกันก่อนดี
ฟลามิงโก้
ฟลามิงโกอยู่ฝั่งนู้น
นี่ไง
ตอนนี้เราดูหมี
นี่ข้างบนน่ะ เห็นมันแสงวุบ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 นะ
ขอ เหรอหมีขอ
อยู่ข้างบน
ตัวสีดำดำขนขน
ไฮยีน่าค่ะน่ารักอ่ะ
อะไรนะ
ไฮยีน่ามัน
น่ารักค่ะ
น่ารักเหรอ
นอนแบบนี้
น่ารัก
ที่ใต้ต้นไม้สองต้นนั้นอะดูฟลามิงโก้กันค่ะ ขึ้นรถไปกันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไม่ต้องขึ้นรถค่ะ เพราะเราเดินข้ามถนนไปได้ค่ะ ค่ะไปดูอะไรกันต่อดีเอ่ยปะขึ้นรถ
อยากไปดูมาแล้วว่ะหนูเห็นแผนที่ตรงนั้นเยอะ
โอเค ไปดูแผน
ไปที่เขาวงกต
นี่
อุ้ย
ทำไมมันเดินออกมา
มันหนีออกมาเหรอ
ทำไมมันเดินออกมาอย่างนี้ได้ด้วยเหรอไงมาละ
โหมันเดินมาพอดีเลย เวลามีคนมามันจะได้อาหารตลอดเป็นไงแต่ก่อน
อืมโอ้วันนี้ไม่มีนะคะ
ไม่มี
งั้นดูตรงนี้ก่อนค่อยเข้าทางนก
มีนกยูง
เอานี้ออก
อันนี้ปออาคาบออิบิบอบออิปิคาปิบออาบาคาปิบารออาราเมกรา
คาปิบาร่า
คาปิบาร่าขอไปดูแล้วคิดว่าโค้นหายไป
นั่นไงมันกำลังกินอาหารอยู่
เห็นไหมตรงนี้
ว้าว
ลิงกระรอก เสือกำลังเล่นบอลอยู่ใช่ไหมคะ
มันเว้ย มันคือบอลเขาเล่นลงน้ำโอ้โหเขาลงแล้ว เมื่อกี้มันก็แบบทำแบบเนี้ย แล้วก็เอียงหัวเอียง
เขากำลังขุดเล่นทรายกันหรือเปล่าคะ อ๋อ เห็นจระเข้แล้ว
รู้หน่อย
ไม่เห็นอ่ะ
นั่นไงค่ะมิ้น มันอยู่ทวีปอะไรแอฟริกาเหนือทะเลทรายซาฮารา
เฟนเนตฟ็อกกำลังจะไปต่อแล้วนะคะ
ฝนตกก็เลยต้องแบบ
ก็ไม่ได้ลงไปดู
ซิกาเดีย ซิกาเดีย
อุ้ยไปเดิน
ไปกลาง
เราเห็นไปแล้วก็
ก็ให้เจ๊กินหน่อยแต่เนาะเป็นพี่น้องกันแบ่งกันได้นะ
นะคะอย่ามา
โอเคแต่ให้มันกินด้วยนะเหรอให้มันกินด้วยนะ
จ้าเจ๊ก็ต้องเหลือให้น้องกินด้วยนะ ไม่ใช่กินหมดนะคะ
โอเคไหมคะเจ๊
ลองอีกครั้งสิว่ากินได้ไหม
บ๊ายบาย.